ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณหน้าวัดโพหอมนะฮะซึ่งวัดที่เราจะไปนั้นชื่อว่าวัดท่อนจันทร์นะฮะเราต้องเดินทางเข้าไปยังข้างในนะครับผมซึ่งก็เป็นเขตค่อนข้างที่จะป่า นิดนึงเลยนะครับผมไม่นิดนึงแหละก็เป็นป่านะครับเพราะว่าเป็นวัดร้างนะครับด้านในนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปกันแล้วบริเวณโดยรอบนั้นก็เป็นสวนของชาวบ้านนะครับสวนไร่ของชาวบ้านโดยรอบนี้ผมดูแบบเหมือนประมาณว่าดู Google อ่ามุมสูงมาแล้วนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ นี่ก็คืออยู่วัดโพหอมนะฮะก็พาเพื่อนๆนะไปชม ความโบราณของพระพรหมสีหน้านะที่มีอายุมากกว่าห้าร้อยปีนะครับผมเป็นสิ่งที่ขุดค้นพบแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่โบราณนะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องกับการสร้างวัดของพระยาพระมหากษัตริย์ในยุคสมัยก่อนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเข้าไปแล้วขนลุกดีเหมือนกันนะเหมือนเป็นพลังงานดีๆเลยนะฮะทุกคน ก็จะมีคนเดินทางเข้าไปขอพรขอความสำเร็จขอหน้าที่การงานนะฮะเพราะว่าพระพรหมเนี่ยถ้าใครอยู่ในกรุงเทพก็จะรู้ดีนะเวลาไปไหว้ศาลพระพรหมนะฮะในตัวเมืองก็จะขอในเรื่องของการงานหน้าที่ความสำเร็จใช่ไหมครับผมตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะครับวัดเฉลิมกาญจนาภิเษกโพหอมนะฮะอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับทุกคนข้างในมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่หลักๆก็คือเหมือนเป็นนมัสการพระพรหมสีหน้า ของวัดโพหอมนะถือว่าเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อของวัดโพหอมนะครับผมซึ่งใครเดินทางมาจังหวัดอ่างทองนะก็สามารถที่จะมาเข้ามาสักการะแวะถวายเครื่องไทยธรรมนะครับผมดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ก็จะมีเตรียมให้อยู่นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามายังพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ นี่เข้ามาพื้นที่ข้างในก็จะมี วิหารมีพระโบสถนะงดงามนะครับผมแล้วก็วัดนี้ก็จะถือว่าเป็นวัดที่ เน้นธรรมชาตินะครับความสวยงามของไม้ดอกไม้ประดับนะครับเพราะว่าสังเกตดูจากการที่มี ไม้นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะที่ถูกปลูกเอาไว้ในบริเวณวัดค่อนข้างที่จะ ทั่วบริเวณวัดนะครับผมให้ความงดงามนะตรงนี้ ใส่ใจในรายละเอียดถึงความงดงามนะนี่พระโบสถนะทุกคน นี่พระโบสถวันนี้อาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดของวัดโพหอมนะเดี๋ยวเราจะต้องมีไปถ่ายกันที่วัดท่อนจันทร์นะ แต่ผมให้ดูแบบคร่าวๆฮะความงดงาม
ที่ลานโพในวัดโพหอมแห่งจังหวัดอ่างทองแห่งนี้นะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดที่ได้มีการขุดค้นพบวัตถุโบราณชิ้นสำคัญที่เป็นศิลปะในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นซึ่งเป็นศิลปะที่ผ่านระยะเวลามาอย่างยาวนานกว่าห้าร้อยปีครับเป็นศิลปะขอมที่มีในวัดนี้แห่งเดียวของจังหวัดอ่างทอง ศิลปะประติมากรรมชิ้นนี้นะครับมีลักษณะเป็นรูปหน้าเทพเทวดาที่มีด้วยกันถึงสี่หน้าหรือที่เรียกกันว่ารูปพรหมสี่หน้าหรือพรหมพักที่ประดับอยู่บนพานใหญ่เป็นวัตถุโบราณที่ถูกค้นพบภายในวัดโพหอมแห่งนี้ศิลปะชิ้นนี้นะครับได้มีการตรวจสอบจากนักโบราณคดีและกรมศิลปากรก็ทำให้ทราบถึงผลงานชิ้นนี้ว่าเป็นผลงานของพระราชวังชั้นใน วัดโพหอมแห่งนี้นะครับก็เลยถูกตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นวัดในฝ่ายอรัญญวาสี คือวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับองค์พระมหากษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่ง ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่ลักษณะของวัดเองจะมีความใหญ่โตระโหฐานมาตั้งแต่ในครั้งอดีตครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระพรหมทั้งสี่หน้านะครับ แล้วก็มีทั้งสองชั้นนะฮะเป็นรูปลักษณะที่ว่าเป็นเหมือนกับถูกวางอยู่บนพานที่มีขนาดใหญ่นะเป็นพานทองนะฮะแล้วก็มีทั้งชั้นบนนะครับผมแล้วก็ชั้นด้านล่างนะตรงนี้ก็การจัดวางอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเราเข้ามาอยู่นี้รู้สึกว่าไม่แบบเหมือนเราเข้าอยู่มาอยู่ในท่ามกลางของความยิ่งใหญ่ของในยุคสมัยก่อนนะเพราะว่าที่วัดแห่งนี้นะครับผมก็กล่าวกันว่าเป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับ พญามหากษัตริย์นะท่านเป็นพระองค์ท่านเป็นคนสร้างนะครับผม
และสถานที่แห่งนี้นะครับมักจะได้รับการเข้ามาถวายสักการะบูชาและมีพิธีบวงสรวงในทุกๆปี จะมีผู้ที่ศรัทธาทั้งนักการเมืองระดับประเทศนายทหารนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาถวายเครื่องสักการะและขอพรกันเป็นจำนวนมาก เมื่อสมปรารถนากันแล้วนะครับก็จะนำเอากล้วยหอมกับข้าวเหนียวมาแก้บนอีกด้วยครับ ศิลปะโบราณที่มีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีทั้งสองชิ้นนี้นะครับจะถูกจัดวางประดิษฐานภายใต้ซุ้มมณฑปสองชั้น ที่ด้านหน้าจะมีคำกล่าวพระคาถาบูชา และโดยรอบภายในนะครับจะมีโอ่งน้ำมนต์ที่ผู้สักการะสามารถนำกลับไปปะพรมตนเองได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกันต่อที่วัดท่อนจันทร์กันเลยนะครับ ที่วัดท่อนจันทร์เมืองลับแลแห่งนี้จะมีป้ายบอกอยู่ข้างหน้าทางเข้าของวัด โดยบริเวณรอบๆของวัดแห่งนี้นะครับผมจะไม่มีกำแพง ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ใหญ่ปกคลุมเฉพาะบริเวณของวัดแห่งนี้เท่านั้น
บรรยากาศโคตรวังเวงเลยฮะ นี่ก็เป็น โอ้ ขนลุก นะครับผมเป็นการขนลุกที่แบบว่า ในบรรยากาศนะทุกคนมันไม่ได้เป็นแบบว่า ขนลุกเพราะเจออะไรนะเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้คือ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดท่อนจันทร์นะครับผมวัดท่อนจันทร์ที่ เป็นเมืองลับแลด้วยนะครับผม ตามประวัติก็คือเหมือนกับว่าสถานที่นี้ในสมัยก่อนนะฮะชาวบ้านเขาก็จะยินเสียงพวกเครื่องดนตรีไทยนะครับผม ที่ลอยมาดังอยู่บริเวณนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าที่เนี่ยเนี่ยมันเคยเป็นใช้คำว่าเคยได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับสมัยนี้สมัยเนี้ยไม่รู้ว่ายังเจอกันอยู่หรือเปล่านะครับผมที่ว่าเป็นเมืองลับแลนะทุกคนแต่ที่นี่นะครับมีการขุดค้นพบกระดูกคนโบราณนะครับผมซึ่งก็ ตอนนี้เป็นวัดร้างนะฮะผมก็อยู่ในพื้นที่ของวัดร้างนะฮะ ด้วยความที่เป็นวัดร้างคือไม่มีพระไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้าแม่ชีสามเณรนะพักอาศัยเพราะว่าเป็นสถานที่รกร้างนะครับผมแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับปกคลุม อยู่ทั่วบริเวณอาณาเขตนะครับผมและบรรยากาศก็เหมือนจะเป็นความเย็นชื้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนหน้าฝนนะก็จะมีฝนตกทำให้พื้นดินเนี่ยก็จะชุ่มฉ่ำนะครับก็นุ่มๆนะเหยียบก็นุ่มเท้านะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณอาณาเขตของวัดแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ นะครับผมและแต่ละต้นก็จะมีเหมือนมีผ้าจีวรอะไรผูกล้อมไว้ด้วยนะครับผม
ตามโคนต้นไม้ใหญ่ในวัดก็จะมีผ้าจีวรหรือไม่ก็ผ้าสามสีนะครับถูกผูกเอาไว้ในหลายๆต้นครับ
ด้วยความที่เป็นวัดร้างนะครับบรรยากาศในวันนี้ก็คือ วัดเงียบสงบเลยนะครับผมไม่มีการอาศัยของผู้คนนะฮะแต่ว่าวัดแห่งนี้ก็คือเป็นวัดเปิดนะครับสามารถที่จะเดินทางเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่นี้ได้นะครับก็จะมีพุทธรูปโบราณนะฮะที่มีลักษณะคือเหมือนเหมือนแตกหักทำลายนะครับผมยังคงหลงเหลือให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เข้ามาสักการะบูชานะครับผมแต่ว่าวัดโพหอมเองก็ได้สร้างพุทธรูปถวายที่วัดท่อนจันทร์แห่งนี้เอาไว้ด้วยนะครับ
บรรยากาศภายในวัดวันนี้นะครับมีความชุ่มเย็นหลังจากที่ฝนได้ตกลงมาทำให้สภาพพื้นที่ของวัดนะครับที่ปกคลุมด้วยเศษใบไม้มีความเปียกชื้นมาก และที่วัดท่อนจันทร์แห่งนี้นะครับผมจะมีพระประธานที่มีพระนามว่าหลวงพ่อท่อนจันทร์ครับเป็นพระที่ได้รับความเมตตาจากวัดโพหอมให้มาประดิษฐานไว้ในวัดท่อนจันทร์แห่งนี้เพื่อให้คนได้เข้ามาวัดนะครับมีโอกาสได้สร้างกุศลไหว้พระสวดมนต์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ
จะมีพระพุทธรูปนะครับที่ ไม่สมบูรณ์นะฮะ แต่ว่าเป็นพระรูปเก่าแก่โบราณนะครับผมที่สามารถมาชมได้ที่วัดท่อนจันทร์ องค์นี้เลยนะครับทุกคน ก็ลักษณะก็คือ เหลือแค่ครึ่งองค์นะครับผมแล้วก็ช่วงแขนกับช่วง ข้างล่างลงไปก็ไม่มีอะไรเหลือนะฮะ ลักษณะก็เหมือนเป็นพุทธรูปแล้วนะครับผม ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็น ประจำอย่างวัดท่อนจันทร์แห่งนี้นะอันนี้ก็คือเหลือแค่นี้แหละ นะครับผม
พระพุทธรูปโบราณองค์นี้นะครับผมเป็นของวัดท่อนจันทร์มาตั้งแต่แรกเริ่มเป็นพุทธรูปที่ไม่มีความสมบูรณ์แต่ก็ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสำคัญของทางวัดด้วยนะครับ
ผมว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ มันเป็นลานโล่งนะฮะทุกคนเป็นลานดิน แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ ตรงนี้นะครับผมอยู่สามส่วนสี่ส่วนด้วยกันนะฮะ ตอนนี้มันมีกลิ่นดินกลิ่นซากเศษซากสัตว์ที่เขา ที่เขาเน่าตรงนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันมีกลิ่นแบบ กลิ่นเน่าของเหมือนสัตว์ตายตรงนี้นะครับผมในพื้นดินบริเวณนี้ เนี่ยบริเวณร่องผมก็จะเป็นลักษณะนี้ต้นไม้ต้นใหญ่นะฮะและที่นี่นะครับก็มีเรื่องราวของการเข้ามาท้าทายลองดีของ กลุ่มวัยรุ่นนะครับผมแล้วก็ทำให้ต้องเจอกันไปแล้วต้องกลับมาขอขมากรรมนะเพราะว่าก็หลังจากหลังจากที่เจอแล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่เป็นปกติมนุษย์ได้นะครับต้องกลับมานะครับคือถ้าใครมาก็ให้เข้ามาแบบผมว่านะ มันเป็นบรรยากาศที่ เงียบสงบแล้วก็มีความวังเวงบวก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 อยู่นะ <laughs> เอาจริงๆผมก็ไม่ไม่ไม่ได้มาสร้างบรรยากาศนะครับแต่ว่าตอนแรกก็ดูข้อมูลมานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าพอมาถึงสถานที่จริงเนี่ยเราก็ไม่ได้เตรียมใจกับบรรยากาศแบบนี้มานะครับก็คิดว่าน่าจะ ไม่ได้มีอะไรมากในภาคกลางวันเนาะก็อย่างที่เห็นนะพอมาถึงปุ๊บรู้สึกว่าเออ เงียบสงบแล้วก็เอาเรื่องอยู่นะนี่มันจะเป็นกอไผ่กอใหญ่นะครับทุกคนกอใหญ่เลย นะต้นนี้ก็ต้นใหญ่ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะต้นนี้ ใหญ่มาก นะครับและตอนที่เขามา ลองดีลองของกันผมว่าน่าจะเป็นต้นนี้แหละ เขาน่าจะเห็นอะไรกันนะครับ เนี่ยต้นนี้แหละทุกคน โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากจริงนะทุกคน ก็มีโพรงด้วยนะต้นไม้แบบมีโพรงข้างในด้วยนะ และตรงที่ผมเหยียบตรงนี้มันเป็นพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งนะครับที่ ที่ใบไม้แห้งที่หล่นทับถมกันหนามากอยู่เหมือนกันนะครับเวลาเหยียบปุ๊บก็จะนุ่มเท้ามากนะครับผมแต่บรรยากาศในวันกลางวันนะก็มีความเงียบสงบและเย็นอากาศเย็นสบายดีนะครับผม ก็ บรรยากาศแบบนี้นะครับก็เป็นนะครับก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าที่นี่คือวัดร้างนะครับผมวัดร้างของจังหวัดอ่างทองนะครับที่เรียกว่าวัดท่อนจันทร์นะครับผม ก็เป็นวัดที่เขาวงเล็บไว้ด้วยนะว่า เมืองลับแล อยู่ในที่จริงปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยผมว่าเริ่มเริ่มรับแล้วเริ่มรับแต่ยังไม่แลนะครับผม ข้างหลังก็เป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นหนาทึบนะเป็น ป่าแบบหนาทึบไปเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปได้หรือเปล่านะแต่ผมจะพาทุกคนเดินไปวันนี้ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับแต่วันนี้ผมอยู่ตรงท่ามกลางเหล่า พนาสันพงไพรต้นไม้ใหญ่ นะครับผมล้อมรอบเลยนะทุกคนสุดยอดมาก ก็อยู่ตามโคนต้นไม้ใหญ่นะครับผมกิ่งไม้เขาก็ร่วงมาเต็มพื้นที่ตรงนี้นะ นี่เต็มพื้นที่หมดเลยนะฮะ แต่ว่าที่ขณะที่ผมเดินมาตรงนี้ก็จะมีความ ขนลุกไปด้วยนะครับผมเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยมันพาให้เรา นะครับ คิดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมแต่ผมพยายามที่จะไม่คิดนะฮะเพราะว่าจะได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศพื้นที่ตรงนี้โดยรอบของวัดท่อนจันทร์นะครับผมวัดร้าง ก็ไม่มีไม่ได้มีใครระบุอะไรไว้มากนะวันนี้ก็เลยอยากจะมาพิสูจน์เองด้วยตัวเองนะว่าสถานที่สถานที่นี้ที่เขาพูดกันเล่าลือกันนะครับผม จะมีอะไรให้เราได้ชมได้ดูบ้าง อันนี้มันก็ไปไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็น เส้นทางที่ เต็มไปด้วยต้นไม้เล็กๆนะฮะเต็มไปหมดเลยฮะ ผมก็พยายามพาเดินได้เข้ามาได้ ประมาณเท่านี้แหละ ว่าเมืองลับแลนะฮะทุกคน มันมีเสา มีอะไรอยู่นะทุกคนเป็นเสาเขตวัดหรือเปล่า น่าจะใช่นะเป็นเสาหน้าเขตของวัด นะตรงนี้ก็ตรงนั้นก็มีเสาหน้าเขตของวัดนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในพื้นที่บริเวณที่เรียกว่าเป็นเป็นที่เต็มไปด้วย ต้นไม้น้อยใหญ่ นะครับมุดนู่นมุดนี่นะครับผม หาช่องทาง ครับ มาให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อันนี้ไม่ได้มาท้าทายนะทุกคนแต่ว่า ใช้คำว่าสำรวจได้เลยนะฮะเพราะว่า อยากจะเห็นเองด้วยตัวเองด้วยนะฮะและอยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับว่าบรรยากาศของวัดร้างวัดท่อนจันทร์แห่งนี้นะครับผมที่มีเรื่องเล่าและมีตำนานที่เกี่ยวกับ ความลี้ลับนะครับความอาถรรพ์นะครับผมซึ่งก็เป็นวัดโบราณนะครับผม ตรงนี้สังเกตได้จากมีพุทธรูปโบราณอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีพุทธรูปองค์ใหม่นะครับที่ทางวัดโพหอมได้มานำมาไว้ประดิษฐานไว้นะเพราะว่าวัดท่อนจันทร์นั้นได้ขึ้นตรงกันในการดูแลวัดโพหอมนะครับสถานที่นี้ก็ยังคงเป็นวัดอยู่นะครับแต่แค่ว่าเป็นวัดที่ไม่มีพระไม่มีการประเพณีทำบุญใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเส้นทางที่เข้ามานั้นก็เป็นเส้นทางแบบเหมือนรถเดินได้ทางเดียวเนาะเข้ามาก็ รกอยู่นะ ตามเส้นทาง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นเถาวัลย์เป็นเครือ นะครับผม อยู่ตามต้นไม้ ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเข้าไปยังเมืองลับแลหรือว่าหลุดเข้าไปนะครับถ้าหลุดเข้าไปก็คงไม่ได้มานั่งถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆแน่นอนนะก็คืออยากจะมาแค่ให้มาสัมผัสกับบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆบ้างนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงดนตรงดนตรีไทยก็ดีนะฮะบรรยากาศวันนี้นะครับ ดูดิตอนนี้ผมอยู่ ล้อมด้วยต้นไม้นะครับผมใจกลางเลยแหละตอนนี้ มีเสียงเดินอยู่ตรงนู้นนะ สวัสดีครับ ฮัลโหล นี่นี่เสียงย่ำเท้าทุกคน ฮัลโหล เท่าที่ผมดูจาก Google นะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับผมเป็นพื้นที่ที่มีป่าเขียวขจีเขาเรียกว่าไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่มากนะเพราะว่าโดยรอบตรงนี้ก็จะเป็นแบบของชาวบ้านแล้วนะครับผมที่เขาทำไร่ทำสวนกัน ตรงนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยน่ากลัวมากเท่าไหร่ หรือจะเป็นเสียงชาวบ้านที่เขาย่ำเท้าเขาเดินผ่าน ไม่นะไม่น่าจะใช่นะเพราะว่า ข้างในก็เป็นป่ารกเลยนะทุกคนดูดิ ป่ารกเลยไม่รู้อะไร เสียงเมื่อกี้เสียงเดินผ่านไป นะครับอาจจะเป็นเสียงสัตว์เดินนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมออกจากจุดนี้ก่อนดีกว่า มันมีแมงหวี่ด้วยนะทุกคนแมงหวี่แมงวัน แมงหวี่อย่างเดียวแมงวันไม่มีนะตอมตาตอมหูเนี่ย เอาเถาวัลย์ติดติด เถาวัลย์ เถาวัลย์เอาคล้องตัวคล้องแขนเอา เอา ทุกคน ยังไงเนี่ย เอา แป๊บนึงนะ บทบทจะออกก็มีเถาวัลย์มาขวางทางเอา นี่นะ ขออนุญาตครับขออนุญาตผ่าน โอ้โห คล้องคอคล้องแขนนะครับเมื่อกี้ โอเค นี่อาคารอะไรไม่รู้นะครับทุกคน อ๋อเป็นห้องน้ำห้องสุขา นี่ผ่านต้นไทรต้นนี้ด้วย อันนี้เป็นห้องสุขานะครับทุกคน มีห้องสุขา มีแท้งน้ำ อืมนะครับ ตรงด้านนี้นะ ประตูมันไม่ได้เปิด ล็อกนะครับผม ล็อกล็อก นี่แล้วนี่มีแท้งน้ำนะครับไว้รองน้ำใช้งานที่นี่นะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่คาใจนะครับทุกคน ทำไมผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่บริเวณนี้ เหมือนเดินตามมาจากตรงนู้น แล้วเขาเดินมาตรงนี้ทุกคน นี่นี่ ฮัลโหลสวัสดีครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีใครอยู่นะทุกคน มันเป็นป่า ตรงนี้มันไม่มีสวนนะทุกคน มันเป็นในนี่เลยนะ นี่มองไปคือ เป็นรกเลยนะครับผม ป่ารกชัดเลยนะ แต่มีเสียงเดินมาจากตรงด้านนู้น ก๊อกก๊อก นี่นะตรงนี้ก๊อกก๊อก น่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์สี่ขาหรือว่าอะไรแต่มันมันย่ำดังเหมือนกันนะ มันย่ำเหมือนเหยียบพวกกิ่งมงกิ่งไม้อะไรเงี้ยนะไป ไม่มีหรอกนะฮะ คือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่แวดล้อมไปด้วยต้นหญ้าต้นไม้นะที่ขึ้นแล้วสูงท่วมหัวนะคนอาจจะที่เขาอาจจะเรียกว่าเป็นต้นไม้ป่ารกชัดอะไรอย่างงี้นะตามที่เป็น ป่าดงพงหญ้าอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้เป็นป่าแบบป่าใหญ่ป่าชื้นอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงนี้มันเต็มไปหมดเลยครับผมเพราะว่าไม่ได้มีการจัดการหรือว่าเข้ามาดูแลนะครับเพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่รกร้างนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้นะครับผมและตรงนี้ก็ยังคงแต่พื้นที่ตรงนี้นะมีคนดูแลนะครับเป็นคน มีเจ้าที่ที่เขาก็แวะเวียนเข้ามาดูแลให้มันมีความสงบเรียบร้อยนะครับเพราะว่าสถานที่ก็คือวัดนะครับผมวัดท่อนจันทร์อยู่นะครับผมแล้วก็ไปสถานที่ที่มีคนแวะเวียนเข้ามานะครับสักการะพุทธรูปโบราณนะฮะเสริมสิริมงคลกันนะครับตรงนี้ยังคงมีเข้ามากันอาอาจจะไม่หนาหูไม่หนาตาเหมือนวัดในบ้านวัดในเมืองนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นวัดที่เข้ามาในเขตป่านิดหนึ่งนะครับผมเส้นทางนั้นก็เป็นเส้นทางที่อาจจะไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติแบบวัดเก่าวัดโบราณวัดรกร้างอะไรแบบนี้นะตรงนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะฮะและตรงนี้เองไม่ใช่แค่เป็นวัดรกร้างธรรมดาเป็นวัดที่มีตำนานต่างหากนะครับมีเรื่องเล่ามีเรื่องกล่าวขานนะมีความลี้ลับความอาถรรพ์นะครับใครที่อยากจะมาลองของมาลองดีเขาแนะนำนะว่าอย่ามาดีกว่ากลางคืนนะครับผมก็มองเห็นแล้วนะว่ากลางคืนก็ไม่น่ามาหรอกเพราะมันมันน่ากลัวมันเวงจริงนะเพราะบรรยากาศบรรยากาศเนี่ยมันจะพาให้เราแบบเขาเรียกว่าสัมผัสได้เองอ่ะตอบเองว่าตัวเองควรจะมาเวลาไหนดีที่สุดนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความศรัทธานะแต่ผมคิดว่ากลางคืนก็อาจจะ ไม่ปลอดภัยนอกจากในเรื่องของเร้นลับนะฮะมันยังมีเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่าความไม่ปลอดภัยทางด้าน ทรัพย์สินอ่าต่อชีวิตนะครับผมเพราะที่นี่ถ้ามันทำอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้นะเพราะมันเงียบจริงๆมันอยู่ในป่านะทุกคน ตรงนี้เป็นที่เก็บของหรือเปล่า เดี๋ยวเดินมาดูแป๊บนึงนะทุกคน เป็นเรือนสังกะสีสีเขียวนะครับ เป็นโล่งๆไม่มีอะไรนะ มีพวกของหล่น มีพวกพานพวกอะไรเก่าๆ เฮ้ย มันมีการเคลื่อนตัวนะทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ มันเคลื่อนตัวแล้วตกไปทางด้านหลังมั้ง แป๊บนึงนะ โอ้ my god ข้างหลังมีจอมปลวก ทุกคน จอมปลวกใหญ่เลยนะฮะ
A few moments later.
ก็เหมือนมีของ เหมือนมีของเคลื่อนตัวใน อาคารนี้นะครับผมใน ที่พักที่เป็นสังกะสีนะครับตรงนี้มีการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างพอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นปุ๊บแบตกล้องหมดเลยฮะอันนี้ก็ไปเปลี่ยนแบตมาแล้วนะทุกคน แบตกล้องหมดพอดีเลยจังหวะคือดีมาก และที่สำคัญนะผมก็เพิ่งเห็นว่า ตรงนี้มีจอมปลวกอยู่นะครับ นี่ฮะจอมปลวกใหญ่ อุ้ย มีหยักใยอยู่นะนี่หยักใย แมงมุม นี่ตรงนี้ฮะทุกคนเนี่ยจอมปลวกจอมปลวกใหญ่ อยู่ด้านหลัง ที่พัก ตรงนี้นะฮะ โอเค ก็ที่นี่นะครับผมเขาจะมีเรื่องราวนะครับที่ เจอกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่บริเวณละแวกนี้นะครับผมก็จะเห็นเป็นดวงไฟนะครับผมเป็นดวงไฟยามค่ำคืนนะฮะที่มีลูกไฟนะลอยลงมายังบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอยู่ส่วนไหนของทางวัดนะครับอันนั้นก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องแปลกประหลาดในสถานที่แห่งนี้นะและเรื่องที่สองคือการที่มีเด็กๆกลุ่มวัยรุ่นเด็กม ห้านะครับเข้ามาลองของลองดีนะฮะจนเจอนะครับผมก็ขวัญกระเจิงนะฮะจนผู้ปกครองต้องพาเหล่าเด็กเหล่านั้นนะฮะกลับมายังพื้นที่วัดท่อนจันทร์นี้เพื่อที่จะมาขอขมานะครับเพื่อจะให้เด็กๆนั้นก็ดำเนินชีวิตได้ตามปกติเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เด็กๆลองของลองดีนะฮะทุกคนก็สติเตลิดหมดเลยนะครับผมอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่สองของวัดท่อนจันทร์นะเหตุการณ์ที่สามก็คือเหมือนเป็นชาวบ้านนะที่เขามาประกอบอาชีพทำสวนทำไร่มันนะฮะสมัยก่อนตรงนี้นะครับผมแล้วปรากฏว่าก็หลง หลงเหมือนแบบคือเดินเดินวนอยู่เนี้ยเป็นแบบ ระยะเวลานานนะครับผมเป็นวันๆนะครับปรากฏว่าหลงอยู่เนี่ยซึ่งไม่ได้ไปไหนไกลนะครับก็หลงอยู่ในนี้แหละฮะทุกคนโอ้ชาวบ้านก็ตื่นตื่นตื่นตกใจมากเพราะว่าตอนนั้นก็คือ นะอย่าหาทางออกเดี๋ยวหาทางออกไม่เจอนะครับ ก็หลงอยู่ในบริเวณที่นี่นะครับผมเป็นเวลาระยะเวลานานนะฮะอีกเรื่องนึงนะฮะที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับผมมักจะมีคนได้ยินเสียงการประโคมดนตรีไทยนะครับผมเป็นการละเล่นนะครับประเพณีในวัฒนธรรมเก่าแก่ มันไม่ได้มีมันไม่ได้เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนนะทุกคนบริเวณนี้มันเป็นป่านะครับมันเป็นป่าแล้วก็เป็นสวนไร่ของชาวบ้านทั้งหมดนะฮะนี่คือบริเวณกินบริเวณกว้างมากเลยนะครับผมซึ่งผมก็ดูจาก Google มาพื้นที่ตรงนี้แค่พื้นที่วัดเนี่ยก็กินพื้นที่เยอะเหมือนกันนะเป็นป่าเยอะเหมือนกัน เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัดท่อนจันทร์นะครับผมทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ศาล ซากศาลนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเหมือน ที่ เหมือนเป็นศาลเจ้าของเด็กนะชุด สังเกตได้จากชุดไทยชุดอะไรเงี้ยชุดเป็นชุดชุดเด็กน้อยนะครับผม แล้วก็มีของเล่นนะฮะ มีของเล่นมาวางเอาไว้ตุ๊กตา ข้างล่างมี น้ำแดงนะครับน้ำเขียวน้ำแดงน้ำเขียว นะที่เขาเอามาไหว้กันนะครับแต่ตอนนี้คือ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเป็นแบบโล่งๆเลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมสงสัยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปดู จุดนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไรอะครับผม นี่อันนี้คืออะไรอ่ะเป็นเหมือนหม้อดิน ให้ตายเถอะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือน โต๊ะหินซึ่งเขาทำเป็น จะทำเป็นที่บูชา อะไรสักอย่างหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก นะครับผมแล้วก็ถูกปกคลุมไปด้วยกิ่งก้านสาขาด้านบนนะฮะ แดดก็เลยส่งมาไม่ถึงด้านล่างเลยนะครับผม ที่ผมเดินอยู่ตรงนี้ก็เป็นพื้นดินแบบเปียกๆนะครับนุ่มๆ เต็มไปด้วยใบไม้แห้งนะฮะ แล้วก็เดินบริเวณรอบวัดนะครับผมให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่าบรรยากาศของวัดท่อนจันทร์นะฮะเมืองลับแลนี้นะครับผมมีลักษณะทางกายภาพเป็นอย่างไรนะฮะก็หลายคนอาจจะยังไม่เคยมานะครับผมก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆนะมาทัวร์ วัดซะเลยนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเจอตรงนี้หนักเลยก็คือยุง ยุงเยอะมากโดนยุงกัดหลายตัวแล้วนะครับผมแล้วก็แมงวี แมงวียุงบินตามตัวตลอดเลยนะฮะทุกคน ผมว่าจะกวาดลานวัดนะครับทุกคนให้วัดนี้เขามีความสะอาด นะฮะ
การที่ได้เข้ามาทำบุญที่วัดท่อนจันทร์เมืองลับแลแห่งนี้นะครับ นอกจากจะสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นที่ทำกันได้อย่างง่ายเลย ซึ่งนั่นก็คือการกวาดลานวัดครับ โดยทางวัดเองนะครับก็จะมีคนดูแลนะครับจากวัดโพหอม ได้นำไม้กวาดถังขยะมาไว้ให้ เพื่อให้คนที่เข้ามานะครับได้มีโอกาสรับบุญดูแลสมบัติพระศาสนาภายในวัดแห่งนี้ครับ
เอาจริงนะทุกคน ตอนแรกผมเห็นแค่เป็นเหมือนซากปรักพังนะครับ เป็นก้อนอิฐ นะครับ ที่เรียงกันขึ้นไป จะคล้ายพระเจดีย์หรือว่าจะเป็นอะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมดันเห็นอันนี้เพื่อนๆทุกคน นี่มันเป็นชุดนะครับผม มันเป็นชุด ผู้หญิงนะครับ ผ้าสโลง แล้วก็เสื้อ ไทยโบราณนะครับผม มีทั้งเสื้อและกางเกงนะ เสื้อและและผ้าสิ้นผ้าถุงนะครับผมอยู่นี้แล้วก็มีพวงมาลัย ตรงนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับผม และตรงนี้ก็ไม่มีประวัติไม่มีอะไรที่จะ รู้ตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปริศนาที่ผมก็เพิ่งตกใจเมื่อกี้ ก็เป็นชุด โหพาคนลุกเหมือนกันนะเนี่ย
ชุดหญิงสาวโบราณปริศนานะครับที่ถูกนำมาวางไว้บนกองอิฐแห่งนี้ดูเหมือนจะมีนัยยะอะไรบางอย่างที่ทำให้เป็นที่น่าสนใจและน่าสงสัยเป็นอย่างมากแต่คำตอบก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้นเพราะจู่ๆก็มีผู้ชายท่านหนึ่งนะครับได้เข้ามาในวัดแห่งนี้โดยไม่ได้นัดหมาย
ลง
เป็นเจดีย์เก่าใช่ไหมครับ
ครับ
คือแต่รูปรูปลักษณะคือเราก็ไม่เห็นแล้วเห็นไหมคือเป็นกอง อันนี้คือแค่นี้เลยใช่ไหมครับ
กองอย่างนี้เลยครับที่ผมเข้ามาก็เป็นอย่างนี้
และส่วนที่เขาเห็นคือมาไหว้ไหว้ไหว้พระแล้วก็พี่ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
เขามาไหว้พระผมก็อยู่ในเนี่ยเขาก็ยังผมยืนอยู่อย่างนี้
ครับ
ยืนอยู่นี่
โอ้ยขนลุกเลยพี่เอ้ย
ยืนอยู่เนี่ยเขาที่เอาพี่พี่ไม่เห็นนะเนี่ยยืนอยู่ข้างกองเจดีย์
เป็นผู้หญิงแต่งชุด
สีเขียวครับชุดไทยอ่ะ
สีเขียว เป็นผู้หญิงน่าจะดูแลที่นี่นะครับ
สงสัยอะอาจจะเป็นเขาเห็นทำหน้าให้ดูว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่เนี่ยพี่ไม่เห็นไม่เห็น ผมก็พาเขาตรวจธรรมจักรกันตรงนี้นั่งตรวจกัน
โอ้สาธุ คิดว่าน่าจะเป็นการก่อพระเจดีย์หรืออะไรสักอย่างนะ แล้วเขาเพราะเขามีแท่นไงทุกคน เขามีแท่นมีปะรำเอาไว้ให้เราวางธูปเทียนเครื่องสักการะนะ แต่ปรากฏว่าสายตาผมก็ดันไปเจอชุดที่เขาวางอยู่ข้างบนตรงนู้นน่ะ ผมเลยไม่แน่ใจว่า เขาคือใคร เนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะฮะ วัดท่อนจันทร์เดินทางได้เลยนะครับผม แต่ว่ามากลางวันดีกว่าเนาะกลางคืนก็คือ อาจจะเจอ ผมว่าโอกาสเจอสูงกลางคืน
วัดท่อนจันทร์ เมืองลับแล วัดร้างในป่าใหญ่ของอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองสวัสดีครับ